สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับอยู่ผมนะครับในช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับแก้ไขชื่อนะครับ ชื่อหรือคำอธิบายนะครับของคลิปวิดีโอใน YouTube ที่เราอัปโหลดอัพลงไปแล้วนะครับผมกรณีนะครับผมก็คือชื่อและคำอธิบายนะครับผมเขียนผิดอยากจะแก้ไขนะครับผมก็แก้ไขได้ง่ายๆนะครับผมนะถ้าคุณผู้ชมมาดูคลิปผมมาดูช่องผมนี้เอ่อดูออกได้เลยว่าเฮ้ยเจ๋งอ่ะทำได้อ่ะอืมง่ายๆอ่ะนะครับผมเข้าใจง่ายด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็ผมก็รวบรวมมาบอกให้คุณผู้ชมนะครับผมก็คือบางคนเขาบางคนเขาเขียนยังไม่เสร็จเขาไปกดอัปโหลดคลิปไปเลยนะครับผมเอ้ยทำยังไงดีเราต้องลบคลิปแล้วอัปโหลดใหม่แล้วบางทีวิดีโอยาวนะครับผมอัปเดตอัปโหลดใหม่นี่นานเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะสอนนะครับผมโอเคเข้าไปในช่อง YouTube เราผ่านแอป YouTube โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปเบราว์เซอร์นะไม่ต้องเข้าไปนะครับผมเบราว์เซอร์นี่ถ้าเราเข้าเข้าไปได้ครับผมแก้ไขได้ทั้งสองช่องทางแต่เบราว์เซอร์มันจะยากกว่านะครับผมก็เข้าไปตรงรูปโปรไฟล์ก็คือบัญชีเรานะครับผมช่องของคุณนะครับผมกดเข้าไปเลยอันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผมผมสอนนะเออผมสอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็จะเจอโปรไฟล์ผมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าดีหรือเปล่านะครับโอเคมาจังหวะนี้เราก็มาหาครับผมมาหาเอ่อวิดีโอที่เราจะแก้ไขนะครับสมมติผมจะแก้ไขอะอะไรดีผมจะไปแก้ไขนะแต่ผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับผมอ่าไม่อยากแก้ไขนะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูอ่านี่ก็เอาอ่าคลิปที่เราทำคลิปที่ผมทำบุญกันเอาคลิปเอาคลิปที่ผมทำบุญนะครับผมลิ้นพันนั่นเนี่ย <laughs> ขออภัยผมก็เข้าไปตรงคำว่าแก้ไขนะครับผมปึ๊บอ่าเห็นไหมถ้าเราจะแก้ไขชื่อก็กดเข้าไปตรงชื่อนี่เลยแล้วก็ขออภัยผมก็ไปตรงชื่อนี่เลยเห็นไหมเขาจะให้เขียนแล้วถ้าเราจะแก้ไขความอธิเอ่ออธิบายอธิบายก็กดเข้าไปเลยแล้วก็เขียนต่อเลยลบแล้วก็เขียนแล้วถ้าเราอยากแก้ไขความเป็นส่วนตัวก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะความเป็นส่วนตัวสาธารณะอ่าทุกคนที่มีลิงก์อะไรต่างๆก็ได้นะครับผมอ่าอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเลือกผู้ชมอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ผมแต่ผมไม่เลือกนะเออผมไม่เลือกแล้วถ้าคุณผู้ชมทำตามที่คุณผู้ชมทำแล้วนะผมก็กดเอ่อบันทึกตรงนี้เลยนะแต่ผมไม่แก้ไงมันก็เลยไม่มีปุ่มบันทึกนะครับผมหรือคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนหรือว่าหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะเอ่อทำในแอป YouTube Studio ก็ได้นะผมไม่อยากทำใน YouTube นี้เพราะว่าแอป YouTube Studio มันเปลี่ยนปกได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะก็เข้าไปเหมือนกันนะผมก็เข้าไปแอป Studio YouTube Studio เลยครับผมอ่ามันทำได้สามช่องทางนะครับผมหาวิดีโอนะผมเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโออันเมื่อกี้นะครับผมอ่าทั้งวิดีโอทั้งหมดแป๊บนึงนะครับผมฟึบโอเคอาจจะเอาวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับผมกดเข้าไปฟึบ เห็นไหมถ้าเราจะแก้ไขชื่อนะครับผมผมขอเปิดโปรแกรมเสียแป๊บนึงนะครับ
อยู่ในรายการ กลับ
มาแป๊บนึงนะครับ
Y T Studio.
อยู่ใน
Y T Studio.
ระดับการแชร์ สาธารณะ ทุกคน ทำบุญสืบใจตาที่วัดสันทรายท่า
แป๊บนึงนะครับ
ระดับ ข้อจำกัดไม่มี ปิดปุ่ม ไม่หยุดหน้าหลักปุ่ม แท็บ กลับปุ่ม
แป๊บนึงนะครับผมผมกดเข้าไปตรงปากกาแป๊บนึงนะครับผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันอ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคผมเข้าใจแล้วผมให้คุณผู้ชมกดเข้าไปตรงรูปปากกานะครับรูปปากกาตรงนี้นะครับผมฟึบนะครับผมถ้าคุณผู้ชมจะแก้ไขชื่อก็กดเข้าไปตรงชื่อเลยฟึบมันก็จะให้เราเขียนทันทีนะครับผมหรือคำอธิบายก็กดเข้าไปตรงนี้แล้วผมแล้วก็แก้ไขคำอธิบายได้นะครับนะหรือว่าความเป็นส่วนตัวสาธารณะอะไรต่างๆก็ได้หมดเลยนะเปลี่ยนปกก็ได้ด้วยนะผมกดไปก็ไปตรงนี้เอาปากกานะอ่าปากกาเห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเอาฉากไหนก็ได้หรือไม่ก็อันนี้ผมจะไม่สอนนะเดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปหน้านะครับเราจะได้วิดีโออืมเอ่อเยอะหน่อยนะครับผมโอเคก็คลิปเอ่อคลิปที่เราจะเปลี่ยนปกเนี่ยก็คือวันอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเราจะมาลงนะครับผมอีกวันหนึ่งจะเราจะมาลงวันนี้เรามาสอนแก้ไขเอ่อชื่อและคำอธิบายและความเป็นส่วนตัวและเลือกผู้ชั่วโมงอะไรต่างๆนะครับผมนะครับผมจะสอนในคลิปนี้แต่ถ้าปกเดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมถ้าเราทำหมดแล้วแก้ไขหมดแล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยแต่ผมไม่ทำไงเพราะผมไม่มีอะไรแก้ไขเราเราถ้าผมไม่มีอะไรแก้ไขเราก็ผมก็ทำให้ดูนะครับผมทำให้ดูแต่ว่าไม่มีอะไรแก้ไขนะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผมในช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กนะครับผมพบกันคลิปหน้าผมไปแล้วผมสวัสดีครับ